ผีจะพาน้องหลองใต้ไปเที่ยวทะเลจังหวัดชุมพรกันครับทุกคน กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านปากคลองพนังตัก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร อินต้องเล่าก่อนนะครับว่าด้วยชุมชนที่นี่เนี่ยเขาอยู่ติดกับคลองขนาดใหญ่ แล้วก็ไหลผ่านลงสู่ทะเลอ่าวไทย ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่เนี่ยครับส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำประมงพื้นบ้าน ด้วยความที่ระบบนิเวศทางทะเล ป่าชายเลนเอยป่าโกงกางเอยทุกอย่างยังอุดมสมบูรณ์มากๆ จึงเป็นที่มาของกิจกรรมแรกที่มาถึงชุมชนแล้ว เขาจะพาไปนั่นก็คืออ่าวปากคลองพนังตักนั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะล่องเรือนะครับไปจุดชมวิวตรงแหลมหัวโม่งและก็คอกวาง ซึ่งก็เป็นบริเวณจุดที่อินเอาคลิปมาให้ดูนี่แหละครับทุกคน วันนั้นน่ะคือบรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าใครไปเนี่ยจะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันหรือช่วงเย็น ก็คือบรรยากาศดีสุดๆ นั่งกินลมกันเพลินๆแล้วก็ไปดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่นี่กันต่อครับผม ที่นี่คืออุดมสมบูรณ์มากๆจริง ๆ เสร็จจากตรงนี้ก็เดินขึ้นไปที่วัดต่ออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันวัดปากคลอง ก็จะเป็นศูนย์รวมใจนะครับของชาวบ้านในชุมชน เดินต่อมาอีกนิด ก็จะเจอกับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล และก็ชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลาง ไปดูน้องเต่ากันครับ ที่นี่เนี่ยเขามีการเพาะเลี้ยงนะครับ แล้วก็อนุบาลเต่าด้วย แล้วก็พื้นที่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นธนาคารปูนาทุ่ง หรือว่าธนาคารปูม้านั่นแหละครับผม ซึ่งพื้นที่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีตัวของโคกหนองนาโมเดลด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่มีการใช้พื้นที่จัดสรรพื้นที่เพาะปลูกได้อย่างแบบดีเยี่ยมมากๆเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ที่ติดทะเลนะ แต่แม่แกก็สามารถที่จะปรับวิธีการปลูกให้เหมาะกับพื้นที่ได้ เราก็มาดูกิจกรรมที่โคกหนองนาตรงนี้ เล่าไปเล่ามาไม่ไหวแล้วครับ หิวมากๆเลย ไปครับเราไปแกะหอยทำเมนูพิเศษจากหอยจอกกันดีกว่า หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่านึกไม่ออก ก็ให้อารมณ์หอยนางรมตัวเล็กๆอะครับ วันนี้แม่จะทำเป็นตัวของแกงเลียงหอยจอกนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะตำเครื่องกันก่อน มีกะปิหอมแดงและก็เกลือตำเท่านี้ 3 อย่างนะครับตำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันเรียบร้อยเนี่ยเราเนี่ยก็จะเอาอันนี้นะครับไปใส่ในหม้อเพื่อทำตัวของแกงเลียง ตอนทำไปพูดไปแม่ก็สอนไปก็ขำไปนะครับ สนุกมากๆนะครับ แม่น่ารักมากๆ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะที่นักท่องเที่ยวมาในชุมชนแล้วจะได้ทำไปพร้อมๆกันครับผมไปตั้งหม้อใส่เครื่องที่เราตำเอาไว้ และนี่ก็คือหอยจอกที่เราเตรียมไว้ครับผมโม้กันเพลินน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปได้เลยนะ บอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่อินไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลย เป็นคล้ายๆกับแกงเลียงใบมะขามอ่อน หน้าตาดูดีแล้วก็น่ากินมาก แม่ยังชวนโม้ต่อว่าจริงๆที่เนี่ยรวยวัตถุดิบมากๆเลยนะ มีวัตถุดิบหลายอย่างมากๆที่แม่เนี่ยอยากจะเอามาสอน แกบอกว่าใครถ้ามาเที่ยวชุมชนที่นี่นะ เดี๋ยวแม่จะสอนให้หลายๆเมนูเลย ลำพังผมชิมเมนูไปแล้วก็บอกว่าโอ้ยอยากจะมาเรียนกับแม่มากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูนี้แม่บอกว่าโอเคผ่าน very good เอาขึ้นได้เลย นี่ครับผมหน้าตาเมนูแกงเลียงหอยจอบ น่ากินไหมครับทุกคน รสชาติพออินกินไปแล้วเนี่ยมันจะให้ความเปรี้ยวหวาน รสชาติกลมกล่อม ได้ข้าวสวยร้อนๆคือฟินสุดๆ และนี่นะครับก็คือหน้าตาเมนูเซตรวมเลย ที่ทางโครงการเนี่ยลงมาพัฒนาให้ออกมาหน้าตาน่ากินขนาดนี้ มีทั้งคาวมีทั้งหวาน ส่วนอินไม่รอช้า ขออนุญาตครับ ขอตัวไปกินอาหารเที่ยงกันก่อน โอ้โห ร่อยอย่างแรงทุกคนเนอะรสชาติก็คือได้แรงอกอย่างแรง ไม่ว่าจะเป็นแกงเลียงผัดหมึกน้ำพริก โอ้ยฟินจริงๆครับ อินอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเที่ยวลองมากินอาหารชุมชนที่นี่ดูนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังอย่างที่แม่พูด ที่นี่รวยวัตถุดิบจริงๆ แกงส้มก็คืออร่อยสุดๆนะครับ นอกจากตัวของกิจกรรมทำอาหารที่เราได้ทำลงไปแล้วครับ ในชุมชนเนี่ยเราก็สามารถที่จะล่องเรือเหมือนที่เอาภาพมาฝาก หรือว่าใครอยากไปดูระบบนิเวศก็สามารถที่จะไปได้ หรือใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ไปดูแม่ทำกะปิ ไปดูแม่ทำเคย ก็สามารถดูได้เลยบ้านข้างๆนี่แหละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่ทางโครงการเนี่ยลงมาพัฒนา บอกเลยว่ามาเที่ยวแล้วต้องได้ของกลับบ้านด้วยนะครับ ไม่ได้มีดีแค่กะปิ แต่มีปลาหวานด้วย อย่าลืมมาช็อปมาชิมกันนะครับทุกคน หากใครอยากจะมาเที่ยวชุมชนแบบนี้ สามารถที่จะติดต่อชุมชนตามรายละเอียดนี้ได้เลย หรืออยากได้ข้อมูลอัปเดตชุมชนโครงการ OTOP นวัตวิถีก็ตามนี้เลยครับ